มาดูเที่ยวนี้ เป็นเที่ยวรอบสุดท้ายของ 40 ใบพายครับ นครเทวีกับเทพ เนรมิตแข่งมาแล้วคนละ3เที่ยวนะครับเทพเนรมิตมี6แต้มนครเทวีมี9แต้ม ถ้าเกิดเทพเนรมิตพลิกล็อก ชนะเที่ยวนี้แม่จะโวยสามลำงูกินหางไม่รู้ว่าใครเป็นใครละท่านสทดูเอง
เอาละครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นทั่วเที่ยวสุดท้ายในรอบแรก แล้วจากนั้นก็มาฟังผลคะแนนกันมาสรุปผลคะแนนกันนะครับ ระหว่างนครเทวีร่องน้ำสีแดงเจอเรือเทพนิรมิตครับร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้เอาละครับท่านผู้ชมดูดีๆมีเฮครับเที่ยวต่อไปนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
มาแล้วจ้า
เอาละครับออกมาแรกๆก็มืดฟ้ามัวดินมาเลยทีเดียวไม่ธรรมดาโอ้ยแดดจ้าแดดเปรี้ยงขนาดนี้แม่ยังเป็นหมอกฝุ่นคุ้งกระจายไม่ธรรมดาว่ายังไงว่ายังไงนครเทวีร่องน้ำแดงตะแคงสับหนีมาอย่างเดียวเป็นไงเทพเนรมิตเอาแล้วครับถึงตอนนี้เส้นกลางน้ำเส้นกลางทางแม่เรือยังคู่ขี้ยังสูสีหัวโขนเรือยังสูสีกันอยู่ไม่ธรรมดาเอาแล้วครับดูสิว่าใครก็จะขยับก่อนใครดูเส้นนี้ดูเส้นนี้ว่าใครจะโผล่ก่อนใครท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมใครจะโผล่นะไม่เป็นไรนะตอนนี้มันเทพเนรมิตล่องน้ำสีน้ำเงินโอ้โหเบียดขึ้นมาเอาว่ายังไงว่ายังไงนครเทวีนครเทวีมันเทพเนรมิตจับตีนครเทวีนี้เทพเนรมิตเบียดจี้เทพเนรมิตเบียดจี้ จี้มาแล้วครับท่านผู้ช
นครเทวีบอกว่าข้าหนีไปก่อนละเว้ยว่ายังไงเทพเลยพิตามข้ามาตามข้ามาตามข้ามานครเทวีจะหนีไปแต่นี้ที่ว่าลอยหน้าลอยตาไม่กี่กี่หน้าอุ่นมุกยักษ์ที่นั่นเลยทีเดียวนครเทวีนี่ฉีกตัวนี้ออกมาแล้วฉีกตัวออกมานครเทวีจะหนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้วและสุดท้ายก็
ม พรวด
เข้าเส้นชัย
ครับผม
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวสุดท้ายในรอบแรกนครเทวีร่องน้ำแดงพบกับเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินครับผลการแข่งขันคณะกรรมการเส้นใจรวมกันตัดสินให้เรือที่ร่องน้ำสีแดงเป็นนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชม